ทีมชาติไทยครับต่างทาเลตนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับคว้าแชมป์ครับในรายการ SAT Virtual นะครับสปอร์ต 2021 ไปนะครับ โดยเฉพาะทางกวางครับ ชัญสอน ชัญพัฒน์นะครับ ก็พาราพิรมครับนำทีมครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยครับคว้าแชมป์แข่งเสมือนจริง การแข่งขันกีฬาเพาะกายและฟิตเนส Hybrid Virtual and Physique Sport Championship เป็นหนึ่งในมหกรรมกีฬาในรูปแบบออนไลน์ภายใต้ชื่อ SAT Virtual Sport 2021 รอบชิงชนะเลิศครับระหว่างวันที่ 11 และ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในประเภทครับ model physique หญิงรุ่นทั่วไปครับผู้ที่คว้าแชมป์ได้แก่ ชัญญาพัฒน์นะครับก่อพาราพิรมครับดีกรีแชมป์โลกอันดับที่2ครับเป็นสิรินดา พันสถานนะครับ อันดับที่ 3 เป็นสิริพรสอนช่วย มาในประเภทฟิตเนสนะครับ physique หญิงรุ่นทั่วไปแชมป์ได้แก่ทางสิริพรสอนช่วย รองแชมป์เป็นอาจารีท่านทรัพย์ อันดับที่ 3 เป็นสิรินดาพันสถา มาที่ประเภทฟิตเนส physique ชายรุ่นทั่วไปครับแชมป์เป็นพัชรพงศ์พจนะโกศรีรองแชมป์เป็นณัฐวัฒน์โพชัดและอันดับที่ 3 ครับดำรงศักดิ์สร้อยศรี ในประเภท Atlantic physique หญิงนะครับรุ่นทั่วไปนะครับแชมป์ได้แก่สิรินทิพย์อินศรีครับรองแชมป์เป็นเจนจิราจำดี และอันดับ 3 เป็นจิรฐาจุธานิชการ ในขณะที่เพาะกายชายรุ่นทั่วไปครับแชมป์ได้แก่อภิชัยวันดี อันดับที่ 2 ก็เป็นวิชัยสิงห์ทอง อันดับที่ 3 กิติศักดิ์วุฒิการ ในเพาะกายนะครับรุ่นมาสเตอร์อายุ 40 ปีขึ้นไปแชมป์เป็นขุนตาลพ่วงเพชร รองแชมป์ครับเป็นจักรวัฒน์อินทรรังสี อันดับที่ 3 เป็นจิรพัฒน์โป่งคำ ในประเภท Atlantic physique ชายครับรุ่นทั่วไปแชมป์ครับตกเป็นของทางเอกพลสุขทอง อันดับที่ 2 เป็นชัยพิพัฒน์วริวตระกูล อันดับที่ 3 ครับเป็นจุธาทองเลี่ยม ในประเภท sport physique ชายครับรุ่นความสูงไม่เกิน 175 เซนติเมตรแชมป์ได้แก่ทางกิตติพลาผล รองแชมป์เป็นเทพพรพ่วงทับทิม อันดับที่ 3 เป็นสารัตเคลือบมาก ในประเภท sport physique ชายครับรุ่นความสูงเกิน 175 เซนติเมตรครับแชมป์เป็นของประกาศสิทธิ์เครือบุตร อันดับที่ 2 เป็นสิทธินาถรังสิริไพบูลย์แล้วก็อันดับที่ 3 เป็น ธนพิพัฒน์จันทนะเสวีครับ
ก็ขอแสดงความยิน